อ๋อ <laughs> มือแตกได้ <laughs> บ่ได้ได้เลย เออกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้ว มื้อนี้เนาะก็คือบ่าวบุญกับพาทั้งน้องสาธิตแล้วก็เมียบ่าวบุญทั้งเมียบ่าวเสียงนำเนาะไปนำกันก็คือไปซุยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ ทั้งเมียบ่าวบุญกับเมียบ่าวเสียงก็อยากเข้ามาหาทั้งน้องธงนำว่าเคยเห็นแต่ทางโทรศัพท์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่เคยเห็นตัวจริงจักเทื่อ บ่าวบุญก็เลยถือโอกาสนี้ ในมื้อเดียวกันนี่แหละพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาหาน้องธงเลยเนาะ มาตอนนี้เพิ่นก็เพิ่นได้ย่างไปเบิ่งหม้องอัน น้องธงเฮ็ดทานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่น้องธงเพิ่นอยู่บ่มื้อนี้เนาะจังใดก็จังเข้าไปหาเพิ่นเนาะเดี๋ยวไปหาทางเมียก่อนพี่น้อง นี่เนาะ มา
เกิดมันถึงทางไงลูก
<laughs>
ใส่เกิดมันถึงทางใส่เกิดจัน
พากันเฮ็ดอีหยังอันนี้
ยากเพิ่น
โดยสบายดีเด้อ สบายดีก่อน
ใส่เกิดก่อนลูกใส่เกิดมันถึงทางก่อน
โดย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> นี่เนาะหม้องอันเฮ็ดทานพี่น้องเอ้ย
บอนเพิ่นเฮ็ดทานบ่นี่นะ
บ่อนเพิ่นเฮ็ดทาน
อ๋อ
เคยเห็นแล้วบ่
คือสิบ่ได้ดอกเนาะทานมื้อนี้เนาะ
เคยเห็นแล้วบ่บัดนี้
เคยเห็น <laughs>
ฮะ <laughs>
เห็นแล้ว
นี่แหละถ่านน้องธงเพิ่นเฮ็ดน่ะ
อ๋อ
โดยนี่ ทั้งหลานมาบุญกับ ลูกของบ่เสียงก็มาเล่นขี้ถ่านดำเด้อ มันสิดำนะฮะ
เก็บทานบ่
โดย เนาะเพิ่นหากะถม
อ๋อ
ถ่านน่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็คือสิบ่ได้ง่ายดอก
ต้องจองบ่นี่
ต้องจอง
ต้องจองเพิ่นบ่ถึงจะได้อันนี้
แม่น
ข้อยเบิดทานหนึ่งข้าวแล้วได้ข้อยนะ
ต้องเอาเงิน จ่ายเพิ่นก่อนเพราะว่าลูกค้าเพิ่นหลาย
อ๋อ
โดย ไปจากทางใดจั่งอันเข้าไปหาทางน้องธงเพิ่นเด้เนาะ
โดย
นี่เด้เนาะพี่น้องเนาะน้องธงเพิ่นมาแต่ไสบุนี่ มาแต่ไสน่ะ
ซื้อน้ำตาล
โดย <laughs> เดี๋ยวจั่งเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังบ่อยู่อยู่นี่เนาะกี้นี่ ไปเบิ่งพู้นเห็นบ่น้องธงพู้นน่ะ เคยเห็นน่ะบ่
บ่เคยเห็นในโทรศัพท์เจ้าเด้
ไปเบิ่งพู้นเพิ่นกำลังสร้างเรือนอยู่
อ๋อเพื่อนเพิ่นบ่
ตัดไม้ตอดอยู่แม่น
เคยเห็นแต่นั่นเนาะ ก่อนตัวจริงใหญ่เติบเด้
สบายดีสบายดี
โดยสบายดีเนาะสบายดีทั้งน้องธงนำโดย
เจ้าเจ้าเจ้า สบายดี
กำลังตัด
ไปดีน้อง
<laughs> โดย ใส่อันนี้เนาะมื้อนี้ใส่เส้น
เจ้า
ได้ไปหาไม้บ่มื้อนี้น่ะ
มันไปแบกไม่พร้อม
เอ้าไปแบกไม้บ่มื้อนี้
นะไม่บอกว่า
เอาไม้บ่พอ
ไปแบกเอา
โดย เนาะ
เพิ่นก็ถึงมาคักได้นี่เนาะมีเฮือนครัวต่อมาพอได้นึ่งข้าวเลยเนาะ
อันนี้หม้องนึ่งข้าวนึ่งน้ำหม้องเรือนครัว
คักได้แบบ
คักอยู่ พอดีอยู่ตะอ้อยอยู่เนาะ
แม่
อันนี้ใส่ประตูไว้หม้องนี้นะ ทางขึ้นนี่
บ่ได้ใส่ที่
ฮะ
ใส่ห้อง
โดย
หมากพี่น้องบอลหมากผักใส่ เมื่อใส่ออมใส่แกง
มีหยังนะแม่
หมากผักใส่
โดย <laughs> ขอบใจละลายยังหมักผักใส่
หมากผักใส่หมาก
หมักสไลด์หมักสไลด์
โอ้หมักสไลด์
สไลด์เออบ้านนอกหมากสไลด์
<laughs> หมัก หมักคมๆบ่
แกงใส่
โดย
กินกับแกงหน่อไม้ว่าบุญ
หน่อไม้
แมน
แกงหน่อไม้ค่ะ
ไว้ให้ออมใส่ป้าเดี๋ยวนี้ฮะใส่กบ
หน่อไม้ไว้
อ๋อเฮ็ดกินอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
แมน
ขอบใจแม่ละลาย
เลยป้าน้องธงแล้วนี่นะ
อันนี้นะ
แม่น
อยู่ถึง
อ๋อ
ป้าน้องธง
อยู่น้ำ
นึก
ตัวนี้ก่อน
แต่น้อยๆผู้ใดแม่นว่าอยู่มื้อนี้มื้อวานนี่ได้
ว่าแม่เพิ่น
<laughs> เลย
อยู่ตั้งแต่อายุ8-9 ปีผู้อยู่ร่วมกันนี่
<laughs> นี่ก็ลุงเพิ่นอันน่ะเฮ็ดนี่ก็
แต่น้อยๆมันก็
ทางนั้นก็ใส่อันแบบว่าประตูบ่งเยี่ยมบ่งหยังอยู่บ่
นี่
ใส่ปองเดียว
แม่น
จงไว้เลย
เรียบร้อยเนาะสบายอยู่แบบ
นั่นเด้ ใส่เส้นยังบ่แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
ไม่บ่พอ
ไม้บ่พอถามว่าไม้พอแล้วนะมื้อนี้ก็ พอบ่ออกมาบัดนี้นะ ไม้นะ
คือพออยู่
พออยู่บ่บัดนี้
พอกับตัดอีก
<laughs>
มื้ออื่นแล้วนะมื้ออื่นนะ
ลงเลย
ถ้าว่าใส่อันเส้นนี้แล้วก็ตอกผ้าก็บ่เฮิงนักเนาะ
แม่
เลย เพราะว่าอัน ซ่าน้ำไม้น่ะเนาะ
แบบนี้บ่
ใช่
เออแบบนี้ก็ได้
จงนี่บ่
ไปเลือกเอาเผื่อสิพอ
จงลงเลย
<laughs>
ไม่นี่คือ
จงกว้างเลยนี่บ่
แม่
บ่แล้วก็
ฮะ
บ่ได้จงกว้างแล้ว
จงห้อมนี่
จงพอดีเลย
เอาแบบนี้บ่
จงผู้ดีกันได้เลย
<laughs>
เจ้าสิบ่ยากบ่
ก็สำนั่นแหละ
พอดีแล้วนี่พอดีแล้วนี่ พอดีอยู่
อย่ามาหาบน้ำหาบในเพื่อนเนี่ย
เนาะน้ำจะเอาขึ้นไปยังน้ำไว้ข้างล่างพี่เนาะหม้องเฮือนคงคนครัว
มัน จักแล้วคันใครอีแลอีลิ้นมาอยู่น้ำมันค่ะคันมันอยู่ผู้เดียวมันยังบ่หาบแหละพูด
นั่นกระแทกใส่
<laughs>
มันสิหาบพี่ช้างมันอยู่กูพูนบ่อน
เลย
มารับหนึ่งแทกใส่
กินข้าวกินน้ำเห็ดกิน
เลย
คันน้องมันมาอยู่น้ำหาจักแล้ว
แต่นี่ตอกเบิดแล้วเนาะ
โดย
แตกแล้วไอ้ตอกแล้วว่านนี่บ่นี่นะ
นั่นแหละ
เลย ก็อันนี้ก็ให้มองนี่บ่อันใส่ประตูหน้าต่าง
ทางนั้น
ทางนี้บ่
ตัวนี้
เฮ้ย ตัดออกบ่นี่นะ
บ่ได้ตัด
ใส่น้อยๆนี่
ปองน้อยๆนี่แหละ
<laughs> เฮ็ดน้อยได้สิเนาะ
เพราะมันนั่นบ่มืด
<laughs> เออเพราะมันบ่มืดเนาะ
บัดเฮาขัง
กว้างก็ยับเอา
อืม
เดี๋ยวมันกว้างอะยับเอาอีก
โดย
มันกว้าง ยับออกมาอีก
อืม
อันนี้นั่นเตียงสองหน่วยหันหน่วยหนึ่งก็ยะทานวัดใหญ่ได้ให้ได้
อืม โดย
เพิ่นก็อีต้นเพิ่นก็ซื้อมาให้
มื้ออื่นก็เป็นถือว่าเสร็จแล้วละมื้ออื่นนี่เนาะ
หน่วยหนึ่งก็ขอให้ไปเอาของพระเฒ่าเฮือ
ไปเบรกเอาบ่ใหม่มื้อนี้นะ
โดย หาก็เอามาวังตอนไปซื้อน้ำ
เอออันนั้นบ่
โดย
ไปเลือกเอาลำมันซื้อเนาะ
โดย
นี่พี่น้อง ถ้าว่าไม่ครบก็คือสิแล้วนะมื้อนี้เนาะ
โดย
อ๋อ โดยโดย นี่ แน่นหนาเลยนี่ คักอยู่นี่ ถมเรียบร้อยเนาะทานมื้อนี้
โดย
จูดว่านนี่บ่นี่คือจูดมื้อใดนี่นะ
จูดวานนี่
เออถมว่านนี่จูดว่านนี่เลย
โดย
แต่ว่าคือไหม้ไวอยู่เนาะตอนนั้น คือยุบแล้วทางน่ะ
ก็ไวอยู่
โดย ถือว่าไวอยู่นะพี่น้องเอ้ย
ไม้มันอยากตายเนี่ยมันก็เลยไว
เออไหม้แบบว่ามันอันแห้งแล้วเนาะ
โดย
โดยโดย เห็นบ่น้องนี่เห็นบ่นี่เคยเห็น
แล้วเห็นตัวจริงแล้ว
เออ
เห็นตัวจริงแล้ว
เออเห็นตัวจริงกันดิเคยเห็นแต่ในโทรศัพท์
โทรศัพท์
เลยมื้อนี้ก็ เพิ่นอยากออกมาเล่นแน่อ้ายก็เลยหยุดมื้อหนึ่งมื้อเนาะพาเพิ่นไป
เลยมาน้ำเพิ่น
กินข้าวกินหยังก็เลย พาเขามาเล่นนี่เลยเพิ่นว่าอยากเห็นหม่องน้องธงอยู่ เห็นก็เฮ็ดทานคือเก่าเนาะ
โดย
สิได้อยู่บ่ทานให้เอื้อยค่ะ
ก็
คือเห็นอ้ายมาหลายเทื่อคือบ่ได้จักเทื่อ
เตานี่กะว่าสิได้อยู่เตานี่นะ
เออเตานี้ได้บ่
โดย
โดยแต่คอด ไว้ได้แล้วก็อ้ายก็จะเอาจัก5ซอบมันแหละ
โดย
เอาไว้มื้อหนึ่งข้าว เพราะว่าเบิดแล้วเหลืออีกบ่หลายบัดนี้ว่าจุคุมื้อเนาะ ลูกค้าก็มาคุมื้อ มาจอบทานเพิ่นนี่ไม้โตเส้นใหญ่นี่ว่าเฮ็ดจังซั่นนี่นะ
ก็ยังบ่ฮู้แล้วเบิ่งอันนี้ก่อน ถ้ามันเหลือตัวนี้ก็สิ <laughs> ตัดเข้าเตาเลย
เออ <laughs> ถ้าเหลือคือเฮ็ดอันใส่เตาเฮ็ดพื้นเลย
โดย
เหลืออยู่ดอกเพราะว่ามันเป็น ไม้ ใหญ่แล้วตัวน่ะ เพราะว่าไม้น้อยก็จังได๋
ก็สิใส่แต่ไม้น้อยนี่แหละมันก็สิเหลือแล้ว
โดยอันนี้มันใหญ่เกินอ่ะเนาะ
โดย
สำหรับเฮ็ดอันไม้เส้นนี่ โดยโดย นี่เด้เนาะได้ยังกินแรงมื้อนี้
อันตัว อันนี้แหละ
อันนี้บ่หมกหยังอะนะ
หมกปลาบ่หรือ
หมกปลาเออ เลย <laughs> สีมืดๆค่ำๆไปเด้อมื้อนี้เนาะ พาลูกพาหลานมานำพี่น้องเลยมื้อนี้ <laughs> มันก็เป็นลูกว่าเสียงน้อยเด้อน่ะ ลูกสาวเพิ่นมันก็เป็นเมียว่าเสียงน้อยเนาะมีแต่คนอยากเห็น ป่าธง <laughs> อยากเบิ่ง เห็นแต่ในคลิป มามื้อนี้บ่พอเราเฮ็ดทานซื่อ เป็นสั้นจำเราบ่ได้เนาะ <laughs> อยู่กับทาน อยู่กับทานตั้งแต่น้อยๆเนาะ
โดย
จนปัจจุบันนี่ นี่ก็คิดเบิ่งแล้วทั้งเฮ็ดเฮือนทั้งเฮ็ดทานพร้อมกันเนี่ย แล่นพุ่นแล่นพี่ทั้งถมทานพร้อมนะ แล่นไปตัดไม้อันละอัน มาเฮ็ดอันละเส้นอันนี้พร้อม จักจำใดเนาะความอันละอันเพิ่น อยากได้อยากมีน่ะ โดย ฮะ <laughs> โดย มื้ออื่นก็น่า โดยมื้ออื่นก็น่าจะได้ขังแล้วว่า ถ้าขังก็แล้วเลยนะมื้ออื่นเนาะเพราะว่า แผ่นนั่นก็ใหญ่อยู่เพราะว่าเปอะใส่เปอะใส่นี่ก็ ตะปูตอกก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
โดย <laughs> ก็ขึ้นเฮือนขึ้นซ่านก็เฮ็ดพอดีเป็นพิธีแล้วเนาะ สิได้ แกงหน่อไม้เนาะ <laughs> เอาแกงหน่อไม้นะมาแกง
แกงหน่อไม้ใส่ดูหมูหน่อไม้ไหล
โดย
มีคนแกงอยู่ว่าน้องทงหน่อไม้อะมีเอื้อยสิอาสามาแกงให้
น้องลาตีน้องลาตี
โอ้ยใช่น้องนาตีบ่มาเฮ็ดอ่ะแกงหน่อไม้น่ะ โดยพุ่นน่ะ
มีเชฟแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าเฮ็ดอันน่ะ แล้วพุ่นน่ะเนาะฮอดมื้อฮอดยามมันก็เฮ็ดขึ้นตามวิธีเนาะ โดย มื้อนี้ก็หยุดก่อนบ่มื้อนี้พอแล้วบ่ ตอกเส้นนี่
จักหน่อยสิตอกอีกลุงเพิ่นจักลุงเพิ่นไปไสละ
โดย <laughs> เคยเห็นบ่นี่เคยเห็นบ่นี่เคยเห็นบ่นี่ เคยเห็นบ่ฮะเคยเห็นอยู่บ่
เห็นแต่ในคลิป
เคยเห็นแต่ในคลิปเป็นได้เหมือนตัวจริงมันนี่หล่อบ่ ฮะ
เราว่า
หล่อบ่ <laughs> เลย <laughs> ฝนบ่ได้ตกเนาะคืนนี่เนาะ ถ้าฝนตกนี่ก็ตรงน้ำอยู่นี่ ก็ตรงก็ได้น้อยเนาะเราบ่มีกระถางเนาะ
โดย
ถ้ามีกระถางอันใหญ่ๆอันที่ว่า ตรงน้ำนะคือสิดีพี่น้องเอ้ยสำหรับไว้ตรงน้ำไว้ใช้ไว้กินเนาะเพราะว่าหลังคาเราก็เป็นหลังคาสังกะสีใหม่บ่เนาะ ตรงทั้งสองข้างนี่ก็คาเดียวก็ได้ละน้ำ โดย นี่อันนี้ ฝาเบียร์ ฝาเบียร์นี่ เตรียมไว้อัน หยังนะ
ตอก ตอกอันผ้ากระจาดนั่นน่ะ
ตอกฝากระจาด
โดย
ตอกเพื่อบ่ให้อันตะปูมันหลุดเข้าเนาะ นี่ ตอกฝากระจาด โดย มื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่นคือได้ใส่ไปเลยฝากระจาดเนาะทวนเด้ทวนยังบ่ได้อัดเนาะ ทวนนี่ โดย เดี๋ยวทวนมื้ออื่นก็อัดทวนหยังพร้อมเนาะอัดทวนยังได้ใส่ผ้า
โดย
ข้าง โดย บ่เฮ็ดทางนั้นนำบ่อันผาอันหยังประตูปองเยี่ยมน่ะ
ก็เฮ็ดแต่ภาคเดียวแหละเพราะมันยาก เพื่อจะได้ตัดอันนี้มันก็ ตัดยากนั่นแหละ ก็เฮ็ดอันเดียวก็พอ
เอาอันเดียวพอแบบว่าได้ส่องเนาะ
โดย
โดยส่องเวลาลูกค้ามาสั่งทานเนาะเพิ่นมาบ่เห็น มาก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นดอกเพราะเพิ่นไปตัดไม้อยู่ป่าอยู่ดงพู้น ก็สมว่า น้องธงนะพี่น้องเอ้ย น้องธงนี่ก็อยู่แต่ป่าอยู่แต่ดงอยู่กับเตากับถ่าน โดย มามื้อนี้ก็พาทั้งครอบครัวบ่าวบุญมาหาเพิ่นมาเล่นเนาะ ก็เป็นมื้อหยุดนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปีหนึ่ง พาเพิ่นออกจากบ้านเทื่อหนึ่ง
แต่ป่าแต่ดง
อยู่แต่อันเฮือนเนาะเพิ่นก็ถือว่าแล้วลำนาหั้นนะ ก็เลยพาออกมานี่ มานำกันหนึ่งสองสามโอ้โห สามคนเด็กน้อยก็ ตกเด้อระวังตกเด้อ โดย <laughs> ลุงไปไสล่ะลุงนี่
เหมือนเราไปกินน้ำอะ
โดย เราไปกินน้ำเนาะ <laughs> เพราะว่า ลุงนี่สิเป็นคนวัดแม่นบ่
โดย
บ่ได้ใส่บ่ประตูอยู่นี่หรือว่าปะโล่งซิเลยบ่
ก็ใส่แต่หม้องนี้แหละนี่ใส่หม้องนี้เฮ็ดอัดเลยหม้องนี้ก็
โอ
แล้วก็ให้มันเหลือหม้อง
้ อันนี้นี่บ่เส้นมันนี่ได้ใส่บ่อันนี้น่ะ
<laughs> ได้ใส่ต่ำๆเอาประมาณนี้แหละ
โอ้คือขังนี่คือขังอยู่พี่เนาะเป็นนอกเป็นใน
ขั งแต่หม้องห้องซื่อๆกับหม้องนี้กับหม้องนี้แล้วก็ออกมานี่ แบบว่า
เฮ็ดแบบว่าขัง มานี่ มานี่บ่
โดยแม่นแหละ
โดยประตูก็สิเฮ็ดเข้านี่เนาะ
เฮ็ดหม้องนี้แหละนี่เข้าหม้องนี้
หม้องนี้บ่ โดย เพิ่นสิเฮ็ดอันขังไว้สามห้อง
โดย
โดย ขังไว้สามห้อง ก็คือมีนอกมีในอ้ายคิดว่าอันสิขังแบบว่าทางนี้เบิดเลยได้อันฝากระจาดน่ะบ่เนาะ
ก็บ่ได้อ้อมเบิด
โดยถ้าอ้อมเบิดมันสิร้อน
โดย
จง แม่นอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดไม้พนักใส่
โดย
หรือว่าเป็นราว จับนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ้ายความคิดอ้ายคิดว่าสิใส่นั่นเบิดเดะใส่อัน หยัง
ปากกระจาด
ผักกระจาดเบิดเลยอันนี้คิดว่าใส่อ้อมแบบนี้สิเนาะอันนี้เฮ็ดทางขึ้นสิเนาะ <laughs> คืออันน้องธงออกแบบนี่เนาะ
โดย
งามแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้แต่ว่าอ้อมแบบนี้น่ะ มันร้อนนำ มันบ่มีหม้องนั่งเล่นนำเนาะ
โดย ก็เฮ็ดพอได้ส่องอยู่ทางนี้แหละ <laughs> พอได้ส่องเบิ่งหั้นเบิ่งนี่
โดย โดย โดยเห็นเด้กกบักหุ่งเพิ่นก็ ใหญ่เติบเลย แบ้ไปทางไหนล่ะแบ้มื้อนี้
แม่คือว่าเห็นมาแล้วจักไปไสเลย
ได้ไปไล่อยู่บ่แต่ละมื้อน่ะ เฮาไปไล่เอาบ่
ก็ บ่ค่อยได้ไปไล่มันดอกมันมาเอง
อ๋อมันมาเองบ่
โดย มีแต่เบิ่งมันว่ามันครบหรือบ่ครบ <laughs> สองโตหนึ่งดอก
<laughs> โดย
เบิ่งว่าเห็นตัวหนึ่งก็ไปหา
แบบว่าเคยแบบว่าเพิ่นมาแบบบ่พร้อมกันอยู่บ่จ๊ะ
ก็ยังบ่เคยว่ามาบ่พร้อมกันแต่ก่อนนั้นตอนมีแบ้ป่าอยู่เฉย ได้ไปหาตลอด แบบมันไปนำแบบป่าเพิ่นเด้
โดยโดย
ได้ไปนำเบิ่งยันมันไปไกลแล้วหมาไล่หมาคบลูกมัน
โดย ก็ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นอันคอกแว้เลยบัดนี้
ก็ยังบ่รู้คือกัน
<laughs> ให้แว้เขานอนเลยก็ได้เนาะบัดนี้ ก็คือบ่ม้างก็ได้เฮ็ดไว้ให้เป็นคอกแบ้หรือคอกไก่ก็ได้ สำหรับความคิดอ้ายดอกว่า ปกติแบ้นอนไสซะ
แบ้ก็นอนอยู่ในคอกกันของป้าพุ่นแหละ
นอนอยู่พู้น
โดย
อ๋อ
บางเทื่อมันก็บ่ได้ค่อยได้เข้าคอกดอกมันก็นอนแถวกองตารางนั่นแหละ
โดยโดย เฮ็ดคอกไก่เลยก็ได้เนาะ
โดย
โดย สิไปพักกินข้าวกินน้ำเลยนะเสียมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วนี่ 5 โมงปลายแล้วพี่น้องสิ6 โมงแล้วเด้นี่ตะเว็นตกดินแล้วแต่ว่า นานมืดเนาะยามนี้เนาะ
โดย
ปกตินี่ส่ำนี้นี่ถือว่ามืดกึ๊บเลยเด้ โดยลุงมาแล้วบัดนี้ ลุงกำลังเริ่มสิเอาไม้มาตีใช่ละ ตัดเอาไม้นี่เนาะมื้อเช้านี่
โดย
อันนี้แล้วแล้วแล้วมาแล้วข้างล่าง
อืมแม่นแล้วติ แม่นแล้ว
ตัดไม้ก่อนบ่
โดย
ตัดมันยาวเนาะมันยาวก็เลยตัดมันก่อน เลื่อยก็เข้าคักขนาดเลย พอดีตัดไม้ <laughs> นี่ ใส่นี่ใส่นี่อันนี้ก็ใส่ลาวต่ำๆคักพี่น้องเอ้ย ตอกใส่หั่นบัด
อ้าวบ่วิดซั่นเด้
เอาพอดีกับบันไดเลยบ่
แล้วเจ้าของหัวเราะนี่นะ
<laughs> เจ้าของมักแบบนี้
มันก็กว้างอยู่เด้นี่ ได้อยู่
เอาแบบพอดีทางขึ้นเลย
โดย
โดย นำฉบับนี้ เพราะว่าพอดีแล้วกะ ค้อนตอกเลย ตะปูทัดนำจะได้บ่เนาะ
แล้วไง ไม่ถึง
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวอีกมื้ออื่นถือว่า เป็นรูปเป็นร่างแบบขึ้นโครงห้างไปเลยมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นน่าจะแล้วพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ผ้ากระจาดซื่อมื้ออื่นนี่ เพราะว่าอันเส้นนี้เขาก็ใส่ต่ำๆหนึ่งบ่เฮิงดอกเนาะ นี่ ได้บ่บัดนี้
ตะปูมา
นำเลยบัดนี้เนาะ <laughs> มือแตกเด้ <laughs> บ่ได้ได้เลย เรียบร้อยทางตึง
กูแปะมันจะชื่อ
จิก จิกใส่ทางลุ่มบัดนี้
ตะปูแปดเบิดเลย
ตะปูเบิดบ่
ชื่อ ซื้อมา
ตะปูบ่พอ
โดย
อ๋อ
ตะปูตอกมันนี่มันอยู่
ตะปูตัวนี้บ่พอ
นี่นั่น
<laughs> ขดซ้ำ
ขอนมันไม่ได้เลย
ค้อนมันลื่นจ้ะ
นะเขาปาด ตะกะโล
โดย
ขอนซื้อแน่นยากที่จัง เจ้า
เนาะ มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลุ้นอีก มื้ออื่น ถือว่าเห็นออกมานี่ภาพสวยงามเลยมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ย แบบใส่ครบมาเลย มื้ออื่นแล้วเนาะลุง
ว่าซั่นแล้ว
ว่าซั่นเนาะ <laughs> เพราะว่าไม้ก็หาครบหมดแล้วเนาะ
เลยลองมือ
นี่ใส่แบบนี้บัดนี้ โดย บ่แล้วก็จักหน่อยเนาะมื้ออื่นเนาะ
มาอีกตัวนึงครับ เลือกใหม่
แม่นเนาะ
ถึงบ่ล่ะ
กลายอีกแล้วเนี่ย
ฝากส่วนมันก่อนฝากส่วนมันก่อน ฝากส่วนมันก่อน
ตอกใส่แบบนี้อีก โดย นี่ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเนาะ ทานเพิ่นก็ควันกลุ่มๆอยู่พี่น้องเอ้ย โอเคจ้ะเนาะมื้อนี้ค่ำนะจังใดก็อ้ายสิกลับก่อนเด้อฉันเด้อ
โดย
เดี๋ยวอันมื้อหน้าเดี๋ยวอ้ายมาใหม่ และอีกมื้อหนึงเนาะ
โดย
มื้ออีกมื้อหนึงก็เป็นรูปเป็นร่างสิได้อยู่เฮือนใหม่นะพี่น้องเอ้ยถ้ามาอัน ขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นนำเนาะ ขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ เฮ็ดแบบ ใดพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดแบบคือกันบ่กับบ้านบ่าวบุญแต่ว่าก็บ่ได้จัดแบบยิ่งใหญ่ดอกเนาะ
โดย
โดยสิเฮ็ดแบบยิ่งใหญ่ก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ยบ่มีทุนในการเฮาสิ ซื้อข้าวของเนาะก็มีแต่เฮ็ดเป็นพิธีโดยก็บ่มีเงินก็แกงหน่อไม้หน่อมันนะพี่น้องขึ้นเฮือน
โดย
ไม่ไล่บืดยาม
<laughs> หน่อไม้อะไรมื้อเอาดึง
บืดยาม
<laughs> โดย
หลายโพดยาม กินไม่ไหล
โดยโดย
เอาน้ำเทวนี่ก็พอเอานี่
แถวนี้บ่อึดบ่หน่อไม้ไรเนี่ย
ไอ้บืด
โอ
บืดบืด้ กินยังไม่ไหล
โดยโดยแกงหน่อไม้ก็กินคือเก่า
น้องทงไปเอาบุ้งเป็นกระสอบเลย
บ่ <laughs>
น้องทงไปเอาเป็นกระสอบมาแล้วนะ
เออ <laughs> โดยโดยเจ้าอ้าสุจันอ้ายกลับก่อนเด้อฉันเด้อ
โดย
โดยสบายดีอ้าสบายดีทั้งน้องเพิ่นนำเนาะ
ดีเนาะน้อง
สวัสดี
โดย
ทง
โดย
<laughs> มาเห็นแล้วเด้
เอื้อยกับเมื่อแล้วบาดนี้
โดยโดย
อย่าลืมเก็บถ่านมาให้เอื้อยได้
<laughs> โดยโดย
วันนี้มือขึ้นเฮือนได้ละทาน
พอดีมื้อขึ้นเฮือนมาได้นะ
ได้ละทาน
เออ
สองคืนสามคืนก็ได้
โดยโดยอ่ะกลับก่อนซั่นเนาะ ไปพี่น้องเนาะก็บ่าวบุญก็สิต้องเดินทางกลับแล้วเนาะเวลาค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เด้ทานเพิ่น จุดเมื่อวานเนาะควันกุ้มๆอยู่ มาลุ้นกันอีกทีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าเฮือนน้องธง สิแล้วมื้ออื่นบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ แล้วก็คือหา มื้อ ขึ้นเฮือนขึ้นซานพอเป็นวิธีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ บ่ได้ว่าจัดใหญ่โตเพราะว่าน้องธงเพิ่นก็บ่มีหยังเนาะเฮ็ดพอได้อยู่ได้เซา โดยพอได้ส้นที่อยู่อาศัยเฮ็ดทานทำมาหากินพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็เป็นคนขยันทั้งเฮ็ดทานทั้งเฮ็ดเฮือนได้พี่น้องเอ้ยพร้อมๆกันเลยนะเฮ็ดอันนั้นแล้วก็แล่นมานี่แล่นพุ่นแล่นพี่เนาะ กระทมแล้วก็จูดพี่น้องเอ้ย จังใดก็บ่าวบุญก็ต้องขอลาไปพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับมื้อนี้เนาะ ก่อนอื่นเนาะบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามาชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวบุญก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญและน้องธงนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องธงเพิ่นก็เป็น เด็กขยันเนาะพี่น้องเนาะรู้จักทำมาหากินเนาะพี่น้องไปแล้วไปพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี